สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเจ้าของเซ่นไหว้หาร่างแตงโมเผยภาพดวงวิญญาณปรากฏต่อหน้าจากกรณีที่นักแสดงสาวแตงโมนิดาเสียชีวิตในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ที่ผ่านมาเวลาล่วงเลยมาเกือบหนึ่งเดือนแล้วก็ยังไม่สามารถสรุปคดีได้ว่ามีเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลทำให้เธอเสียชีวิตหรือไม่ซึ่งก่อนพบร่างแตงโมก็มีจดหมายและเครื่องเซ่นไหว้ปริศนาภายหลังพบเป็นของจักรินรังสิมันธนากรเป็นคนหนึ่งที่พยายามช่วยเหลือในการค้นหาร่างและเขานั้นก็ได้เคลื่อนไหวถึงแตงโมอยู่บ่อยครั้งล่าสุดได้โพสต์ภาพค่ำคืนหนึ่งขณะไลฟ์สดพร้อมระบุข้อความว่าตอนไลฟ์สดอยู่คุณเห็นเหมือนผมไหมหน้าผมนี่แหละท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กระหน่ำบอกเห็นเหมือนกันบางก็บอกว่าใช่เลยพร้อมปรับแสงให้เห็นชัดๆทั้งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ